เอกสารรายละเอียดอะไรเขาไปทำ
ทรงปกเกศเกริกไพรแผ่ไพศาล ด้วยทศพิธราชธรรมล้ำพิบาล ราชสำราญจงรักพระราชา สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ราชินีพันปีหลวง พระยิ่งตวงแก้วมณีศรีโกสินทร์ พระเมตตาปกแผ่แม่แผ่นดิน มิเคยสิ้นพระกรุณาประชาชน
คมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในขณะนั้น นำคณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย เข้าเฝ้าทูลเกล้า ถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายดอกมะลิ งานวันแม่แห่งชาติจำนวน 2 ล้านบาท
โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย 76 จังหวัด ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โอกาส ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้ และขอให้การดำเนินโครงการสำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการน้ำพระทัย
พระราชทานนะคะส่วนภูมิภาคประจำปี 2565 นะคะ จำนวน 250 ชุด มอบชุด องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย มอบนมจำนวน 1,080 กล่อง โอ้ ค่ะแล้วก็จะมีข้าวของนักเรียนนะคะทีนะคะได้มอบให้เด็กๆแล้วก็บุคลากรของเราได้ทานกันด้วยในวันนี้นะคะ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะบริษัท CP มิวสิกจำกัดนะคะได้สนับ ค่ะในระหว่างนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากการให้บริการนะคะในปีการศึกษานี้จะเป็นรายชั่วโมงนะคะก็จะให้บริการในรูปแบบของการจัดแผนการสอนเฉพาะบุคคลนะคะนักเรียนแต่ละคนก็จะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ